ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะ ในรายการ Healthy Healthy ค่ะ รายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพ ที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะท่านผู้โดยสารทราบไหมคะ ว่าการออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงหน้าร้อน อาจทำให้เราได้รับอันตราย ถ้าเราไม่เรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้เอาไว้ค่ะสาเหตุสำคัญที่ทำให้การออกกำลังกายในหน้าร้อนเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ก็เพราะอากาศที่ร้อนจัดทำให้ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกไปได้ทัน ทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งถ้าออกกำลังกายหนักขึ้นเท่าไหร่ ความร้อนที่เกิดขึ้นในร่างกายก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นค่ะการบาดเจ็บจากความร้อนนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้ แม้กระทั่งกับคนที่มีร่างกายแข็งแรง ส่วนคนที่มีปัญหาสุขภาพ อาจมีอาการบาดเจ็บจากความร้อนรุนแรงกว่าปกติ โดยอาจแสดงอาการเหล่านี้หลังจากเริ่มออกกำลังกายไปได้เพียง สิบสองถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น เพื่อความปลอดภัย ถ้าจะออกกำลังกายในหน้าร้อน ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่อยๆเพิ่มความหนักของการออกกำลังกาย เพื่อให้ร่างกายคุ้นเคยกับอากาศร้อน คุณไม่ควรออกกำลังกายมากๆในช่วงที่อากาศร้อนจัด แต่ให้เริ่มด้วยการอบอุ่นร่างกาย พร้อมกับยืดกล้ามเนื้อในที่ร่มก่อน แล้วจึงค่อยๆเพิ่มความหนักมากขึ้น เพราะเมื่อร่างกายเคยชินกับสภาพอากาศในช่วงเวลานั้นแล้ว ร่างกายจะไม่ร้อนสูงจนเกินไป สอง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในช่วงที่มีอากาศร้อนจัด เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากความร้อนได้ การเลือกออกกำลังกายในช่วงเช้าหรือตอนเย็นหลังเลิกงาน จึงน่าจะเหมาะสมกว่าช่วงเที่ยงวันหรือตอนบ่ายค่ะ สาม แต่งตัวให้เหมาะสม เวลาออกกำลังกาย คุณไม่ควรสวมเสื้อผ้าที่ฟิตเกินไป เพื่อช่วยให้ร่างกายระบายความร้อนได้ดี และควรใส่เสื้อผ้าสีสว่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนสะสมในร่างกาย และควรใส่หมวกเพื่อป้องกันใบหน้าไม่ให้ถูกแสงแดดมากเกินไป ที่สำคัญต้องใช้ครีมกันแดดทาผิวในส่วนที่โดนแดดโดยตรง เพื่อป้องกันแดดเผา โดยเลือกใช้ครีมกันแดดแบบกันน้ำ เพราะขณะออกกำลังกายจะมีเหงื่อออกค่อนข้างมากค่ะ ยังมีข้อปฏิบัติอีกมากมายที่ท่านผู้โดยสารควรทำเมื่อต้องออกกำลังกายกลางแจ้งในช่วงหน้าร้อน ไว้มาดูต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ และพบกันได้ใหม่ในรายการ Healthy Healthy บนรถเมโทรบัสแบบนี้ สวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.